สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่า เขาคิดว่าตัวตนเราเป็นคนยังไง ไอจะไม่เช็คพลังงานของคุณนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่ง ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มกับไพ่สำรับนี้กันเลย ขอถามไพ่เลยนะว่าเขาคนนั้นที่คุณนึกถึงอยู่ คิดว่าตัวตนของคุณเป็นคนยังไง รักความสงบ ชอบความสามัคคีปรองดองนะ ไม่เข้าข้างฝ่าย ไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่เอ็นเอียง หากใครทะเลาะกันก็ขอให้จบให้เร็วที่สุดอะ สร้างบรรยากาศร่มรื่น พลังงานในตัวคุณน่าจะเป็นความที่ชอบความสมดุลคุณมีพลังงานยิ่งใหญ่อยู่ในตัว มีอำนาจอยู่ในตัว เป็นพลังงานที่น่าเกรงขามนะ มีอำนาจในตัว น่ายำเกรง ซื่อสัตย์มีพลัง โอ้ มีทั้งดาบ มีทั้งมงกุฎเนี่ยคุณมีเลือดนักสู้ คุณมีเลือดของการเป็นผู้นำ ผู้นำ ผู้นำพาความสุข ผู้นำพาความร่มเย็นความสงบมาณที่แห่งนี้ ผู้นำความเป็นตัวของตัวเอง นำความจริงนะคะ นำความจริง นำข้อพิสูจน์ หรือการแก้ไขปัญหา ในลักษณะของแง่บวก มี มีทัศนคติที่ที่ว้าว เออ ที่ว้าว ก็มาพร้อมกับอะไรแปลกๆใหม่ๆ สร้างสรรค์ แนวคิดใหม่ๆ มุมมองใหม่ๆ แปลกๆ ที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน แต่ดูน่าเชื่อถือ เอาไปประยุกต์ปรับใช้ในชีวิตได้ คุณดูเหมือนเป็นคน คือต้องน่าจะเป็นคนที่สู้ชีวิตมาอย่างหนักอะ หนักจน รู้ว่า พอละกับ ความไม่สามัคคีพอแล้วกับความวุ่นวาย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะต่อต้าน แต่เพียงแค่ว่า อืม ความแตกแยกมันไม่ได้ ทำให้อะไรดีขึ้นหรอกอะไรอย่างเงี้ย มีทั้งดาบ มีทั้งมงกุฎ ตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือบุคลิกท่าทางเนี่ย เป็น เป็นบุคคลที่ วางใจได้ เชื่อถือน้ำใจได้เลยแหละ มีความเสียสละ อุทิศตัว บางทีเสียนิดหน่อยเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ เยอะๆต่อส่วนรวมก็ควรทำอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เสียเวลาสักชั่วโมงหนึ่ง เพื่อที่จะให้ทุกอย่างราบรื่นแบบนี้ก็ได้อะ ดูไม่ใช่คนคิดเล็กคิดน้อยนะคะ มองการไกลมองการใหญ่ ไม่ ไม่บอสซี่อ่ะ ไม่จุกจิก อืม พลังแบบ แม้จะดู เอ่อ มีความ เป็นพลังงานในมีทั้งความบู๊ความบุญเนาะ ให้เห็น มีทั้งปัญญา มีทั้งลูกล่อ ทันเกมลูกล่อลูกชนคน แต่ก็หนีไม่พ้นพลังงานของมี เซ็กแอปเพียวสูง เห็นแล้วเหมือนเขา คือมีความรู้สึกว่า คุณ คุณน่าจะเป็นคนที่บอบบางในเรื่องของบนเตียงอะ <laughs> น่าจะ อ่ะ พลังงานส่วนใหญ่เนาะ น่าจะ เอ่อ คือบางทีอาจจะไม่ทันเกมคนใน สังคมใหญ่ๆในทุกวันนี้หรือเปล่านะคะ เหมือนทำงานอย่างเดียว อ่ะ ทำงานจัดการเก่งนะ ดูแลพนักงาน ดูแลบริวารเก่ง แต่ว่า น่าจะไม่ค่อยมีเวลาในเรื่องอย่างว่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดูแลตัวเองเป็นหรือเปล่าในด้านนั้นน่ะ เดินทางไปไหนมาไหนคนเดียว แล้วมีคอยใครคอยดูแลหรือเปล่า ดูมีแรงดึงดูดสูง ต้องดูแลตัวเองบ้างนะ เขาคงคิดนะ ว่าจะดูแลตัวเองได้ไหม จะตกเป็นเหยื่อจะ ถูกหลอกหรือเปล่า เพราะว่ามันก็เห็น เหมือนเคยได้ยินมา หรือเคยได้อ่านข่าวอะไรอย่างนี้หรือเปล่า คนที่ มีความเก่งกาจความสามารถในอีกด้านหนึ่ง แต่ก็อาจจะมีจุดด้อยนะ ในด้านของการดูแลตัวเอง การปกป้องตัวเองนะ คือเพลินไปกับการบริหารจัดการซะส่วนใหญ่ แต่ก็ ไม่อยากให้ ถูกหลอกได้ง่ายอย่างเงี้ย เป็นหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เขามองว่าคุณมีความเก่งกาจความสามารถในในงานนอกบ้าน การจัดการนู่นนี่นั่น อ่า เรื่องอย่างว่าอาจจะ ไม่ถนัดหรือเปล่านะ หรือไม่ก็อาจจะ อืม ถ้าเกิดยังไม่ถึงในด้าน สิบแปด บวกก็คือกลัวว่า จะมีใครมามาหลอกคุณ แล้วคุณก็ดูแบบเชื่อใจ คนเหล่านั้นง่ายแบบนี้หรือเปล่านะ เหมือนเป็นคนจริงพูดอะไรจริง พูดจริงทำจริง เป็นคนที่มีสัจจะ อ่ะ กลัวว่าใครๆจะมาหลอกคุณได้ง่ายไหม แต่ไอมองว่าไม่หรอก คุณไม่ใช่คนที่จะถูกหลอกง่ายๆนะ ทันคนแม้ว่าตัวเองจะไม่ถนัดแต่ก็ทันเล่ห์เหลี่ยมอ่ะ อืม อ่า ถ้าคุณยังไม่มีใครเขาอาจเขาอยากเสนอตัวนะ อยากจะเป็นผู้ที่ดูแลคุณ ปกป้องดูแล อืม เขาก็อยากจะบอกว่าเขาคนนึงแหละนะ ที่อยากจะเป็นแคนดิเดตในการ เอ่อ ลงสมัครแข่งขันในครั้งนี้นะคะ เหมือนกับว่า ตัวของเขาเอง ก็ เชื่อถือน้ำใจได้เช่นกัน มีมีความซื่อสัตย์จงรักภักดีคนนึงแหละอะอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็มีไพ่ใต้สำรับก็คือการเคารพกฎกติกามารยาทอืม และอาจจะเดาไปอีกทางหนึ่งก็ได้นะ ว่าตัวตนคุณจริงๆแล้วถ้ารักใครแล้วก็รักจริงเคารพกฎกติกามารยาทในด้านของการเป็นเพื่อน การเป็นแฟน การเป็นคนรัก ถ้าเรามีกติกาในชีวิตคู่คุณก็จะเป็นคนที่เออไม่นอกใจนะไม่เดินออกเส้นทาง คำไหนคำนั้น แม้จะอยู่ไกลก็รักษาคำพูด อย่างเงี้ย แล้วคุณเป็นคนดู ใช้เทคโนโลยีเก่งด้วยนะ ไฮเทคโนโลยี และน่าจะเป็นคนที่ชื่นชอบในด้านนี้ด้วยเช่นกัน ไม่หลุดเทรนด์นะคะ ไม่ตกยุค เพียงแต่ว่าจะสนใจเทรนด์ไหนแค่นั้นเองนะ อ่ะทีนี้เรามาดูไพ่ทาโร่นะ ขอถามไพ่ทาโร่หน่อยสิว่าเขาคิดว่าตัวตนของคุณเนี่ยเป็นคนยังไง โห The Magician เก่งอ่ะ อืม เก่งรอบด้าน เก่งรอบทิศนะ เอาตัวรอดได้อะแม้จะ โอ้ Hermit เก่งแต่ไม่ได้แสดงออกเท่าไหร่นะคะ จริงๆแล้ว The Magician น่ะ มีการวางแผนรู้ทิศทางนะ วางกลยุทธ์ สามารถแก้กลหลอก นะ ใครที่แบบสร้างกลมาหลอกเนี่ย สิบแปด มงกุฎทั้งหลายอ่ะ ต้องยอมให้ The Magician นะ อาจจะสร้างกลอะไรบางอย่างหลอกให้เขาตกหลุมพรางหรือเปล่า แต่มีพลังงาน The Magician ใช้ The Magician ไปในทิศทางที่ดีอ่ะ ไม่ได้ใช้หลอกล่อใคร เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ มีสัญชาตญาณแรง มีความคิดความอ่านเหมือนนักปราชญ์ เป็นบุค เป็นคนที่ พึ่งพาตัวเอง ไว้ใจตัวเอง เชื่อใจตัวเอง ไม่เชื่อใจใคร จะให้แบบแสดงออกก็ทำได้ จะนิ่งเงียบก็ทำได้ดี เช่นกัน เอาตัวรอดได้ แม้ว่าจะไปไหนมาไหนคนเดียวก็เหอะ นี่คือทาโร่พูดนะ เพียงแค่ว่าคนอื่นแล้วแต่ว่าคนจะมองแบบไหนแค่นั้น ถ้าคนฉลาด คนที่มีเลเวล เลเวลจิตวิญญาณสูงกว่าคือมองทะลุปรุโปร่ง เขาก็จะมองคุณเป็นคนเก่ง เอาตัวรอดได้ ไม่ว่าจะอยู่ในสภาวะไหนก็ตาม แต่ถ้าคนที่อ่อนประสบการณ์นะ เห็นคุณนิ่งๆก็จะอาจจะบางทีอาจจะมองคุณคนขี้อายไปเลยก็ได้นะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะ เออ ฉันก็แค่ใส่ชุดกวางน้อยเฉยๆ ข้างในฉันเป็นหมาป่านะ <laughs> ร้ายนะ คือถ้าเธอเป็นพังพร ฉันก็เป็นงูอ่ะ <laughs> สิบดาบอ่ะ อืม ทาโร่มองว่าคุณมีประสบการณ์เยอะในชีวิตนะ มีประสบการณ์ในชีวิตผ่านอะไรมาบ้างไม่รู้อ่ะ รู้แต่ว่า เจรไนคุณให้เป็นเพชรเม็ดงามขนาดนี้อ่ะ อืม เขามองคุณเป็นคนเก๋า คนเจ๋งแบบ โอ้โห คุณโคตรคูลเลย รู้ คน ไอมองว่ามีเสน่ห์นะ เขามองคุณด้านความสามารถ อ่า เป็นคนที่ รู้เท่าทันคน ตีโจทย์แตก อ่า เป็นคนที่ตอบโจทย์นะ ในทุกสถานการณ์ แต่โคตรนิ่งอ่ะ ฮะ เหมือนจะแบบให้เกียรติคนอื่นได้ แสดงฝีมือ อย่างนี้หรือเปล่า <laughs> ฟังแล้วดูเหมือน <laughs> ดูเหมือนว่า เหมือนให้เกียรติผู้คนยังไงไม่รู้นะ ถึงจริงๆไม่ใช่แบบถ่อมตัวหรืออมภูมินะ แล้วก็ไม่ได้แบบดูถูกฝีมือใคร เพียงแค่ว่าอาจจะมองด้วยว่าฉันเคยผ่านตรงนั้นมาแล้วก็อยากให้คนอื่นได้ ได้ลองกระโดดเข้าไป ไปเล่นสักตาสองตาซิอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเอาไม่ไหวรับไม่ได้เอาไม่อยู่แล้ว แล้วค่อยแบบเออ โทรเรียกฉันละกัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ดูจะขิงเต็มสวนหรือเปล่า แต่ไม่ใช่พลังงานขิงนะ ถ้าไม่มีใครขิงมาคุณก็ไม่ขิงกลับนะ เออแต่งตัวลักษณะแฟชั่นก็น่าจะมีพลังงานของ เอ่อ ความชอบส่วนตัว ฉันชอบใส่แบบนี้อ่ะ จะตกยุคจะติดเทรนด์หรืออะไรใดๆก็ไม่ได้แคร์นะ ก็มัน match กับฉันแบบเนี้ย แล้วก็ดูขลังด้วยอ่ะ <laughs> คุณมีความมั่นใจตัวเองสูงมาก ทั้งแววตาท่าทางแล้วทักษะการใช้ชีวิตด้วย ประสบการณ์ทำให้คุณแกร่งได้ขนาดนี้คือออร่าความจริงอ่ะ ออร่าของคนที่ เฮ้ย คนเนี้ยจริงนะ คนเนี้ยของจริงอย่างเงี้ย ออร่ามันออกอ่ะ อืม เสื้อผ้าหน้าตานะ การแต่งตัวเนี่ยบอกยี่ห้อเลยว่าเป็นยังไง บอกประวัติ บอกว่าชีวิตผ่านอะไรมาบ้างเลย ไม่งั้นไม่มั่นใจขนาดนี้อะ ดูพลังงานคำพูดน่าจะเป็น แนวแบบหนักแน่น พูดน้อย ขรึมๆ ไม่ ไม่ใช่คนอมภูมิ แต่ก็ไม่ใช่คนโอ้อวด ไม่ได้หลอกใคร อ่ะ เป็นคำ คนที่พูดธรรมดา พยายามไม่ให้คนอื่นรู้ว่าตัวเองมีความสามารถเนี่ยแหละ อันนี้ของจริง <laughs> ก็ออกมาทั้ง The Magician Hermit แล้วสิบดาบอะ Queen ดาบ <laughs> ก็เป็นปัจเจกนะ อืม คิดได้ คิด คิดได้ คน เหมือนใช้ความคิดตัวเอง พึ่งตัวเองนะ เออ เขาเรียกว่าอะไรอะ พูด สร้างแรงบันดาลใจได้ด้วยตัวเอง หรือเป็นคนที่ถึงแม้ไม่มี passion ไม่มีแรงบันดาลใจ ก็ทำ ต่อให้ชีวิตนี้ยังหาแรงบันดาลใจไม่ได้เลย บางคนอาจจะรอแรงบันดาลใจ รอ passion ในการลงมือทำอะไร แต่ว่า Queen ดาบอะ ถ้าตั้งใจแล้วอะว่าพรุ่งนี้จะทำ ต่อให้ปวดหัว ต่อให้เป็นไข้ อาจจะกะว่าจะตื่นตีห้านะ ออกไปเดินรอบๆนะ ไปดูแล อะไร เอ่อ สักอย่างหนึ่งไปรดน้ำผักหรืออะไรเงี้ย ตะวันขึ้นนะ พระอาทิตย์ขึ้น ก็อยากจะดื่มด่ำธรรมชาติตรงนั้น นะ ถึงจะปวดหัวตัวร้อนก็ลุก อืม ไม่ ไม่ ไม่เอาอะ passion นะคะ แต่ว่าแค่แบบอยากจะไปต้อง ต้องดูแล ไปดูแลผัก ไปรดน้ำหรืออะไรเงี้ย ก็ทำเป็นหน้าที่ไป ถ้าตั้งใจแล้วก็ทำอะ อืม ไม่คิดเยอะเลย ขอให้แบบว่า อ่ะ จะทำก็ทำแค่นั้น บางทีวางแผนไม่ได้วางแผนล่วงหน้าหรอก มองแล้วว่ามันน่าจะดีถ้าทำตอนนี้ก็ลงมือ ไอเดียมาคำทำตาม ปัญญาของตัวเอง ปัญญาสั่ง ให้ตัวเองลงมือนะ ถ้าจะรอ passion ก็โอ้ไม่รู้ว่าตอนไหนจะสำเร็จอย่างเงี้ย เป็นคนที่สั่งตัวเองได้ คนที่แบบจิตพลังจิตน่าจะเป็นคนที่ จิตมีพลังกันเนาะ จิตมีพลังเลยไม่ต้องรอ passion ใดๆเลย มีสติทำเลย รู้ว่ามันเป็นประโยชน์นี่ คือเราอุตส่าห์ดู ปลูกผักออร์แกนิกมา อันนี้ยังไม่เคยลอง ลองดูซิ season นี้น่าจะ work นะ คนอื่นว่าอย่างนั้นก็ลองเลย มีความสุภาพอ่อนโยนนะคะร้องเพลงเพราะด้วยเปล่าเนี่ยทำอาหารน่าจะอร่อยนะของหวานขนมนมเนย มีน้ำใจด้วยนะ รวยไม่รวยไม่รู้แต่ ก็แบ่งได้ก็แบ่งนะปลูกผักผลไม้ไว้ก็เต็มสวน เอามาไป เอาพา เอาไปไว้ที่แบบ วันเด็กหรือว่าเทศกาลหรืองานวัดอย่างเงี้ยก็ไปแจกจ่าย ก็ไม่ได้เยอะแต่ก็ไม่ได้ขาดทุนหรอกเนี่ย คำพูดคำจามีเสน่ห์นะคะ สุภาพนะ เขาบอกว่าคนที่มีความรู้ความสามารถนะยิ่งมีคนที่มีความรู้ความสามารถสูงอาจจะเหมือนกับรวงข้าวนะที่ ที่แบบงามที่แบบ พร้อมเกี่ยวอ่ะ ข้าวนั้นก็จะโน้มสู่ บนผืนนานะคะยิ่งมีความสามารถก็ยิ่งนอบน้อมยิ่งติดดินอะไรอย่างเงี้ย โอ้จวินถ้วยควีนถ้วย <coughs> งดงาม มีความอบอุ่นอ่อนโยนนะคะแม้จะเป็นคนที่ดุเด็ดขาด แต่ก็มีความสุภาพนอบน้อมมีความอ่อนโยนนะ ก็ ก็มาด้วยคำพูดที่คำคำมั่นสัญญาสัจจะนะ คือไม่จำเป็นต้องดุอ่ะแต่รับปากแล้วไปไหมไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวไปรอแปดโมงนะขอไปก็เจ็ดโมงห้าสิบห้าอย่างเงี้ยก็ไปจริง ดูจัดเต็มสวยนั่นแหละรอ ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายแล้วก็ให้เป็นเรื่องที่ดีงามได้ด้วยนะคะไม่สับสนวุ่นวายนะคะไม่มีแบบไปแล้วต้องหงุดหงิดหรือว่าทำ ต้องโดดเด่นกว่าใครอย่างเงี้ย เรียบเรียบสร้างความอบอุ่นร่มเย็น เก่ง ลึกๆแล้วมันคนเก่งกาจฉลาดเฉลียวมีปฏิภาณไหวพริบ นะจะเป็นคนที่เวลา เอ่อ อยู่ในสถานการณ์หนึ่งก็จะประมาณนี้อีกสถานการณ์หนึ่งก็จะ เหมือนแปลงร่างอีกประมาณนี้อย่างเงี้ย เป็นคนสู้อ่ะ เจ็ดไม้ขยันสู้ แล้วก็ คือถ้าจะตั้งใจจะทำก็คือทำเลยก็พูดเพราะๆนี่แหละสุภาพนี่แหละไม่ได้มีขึงขัง ดุโหดดุจองหองพองขนยิงยโสไม่มีคำพูดแข็งกระด้างพูดจาไพเราะสุภาพเรียบร้อยจะทำก็คือทำแล้วก็ลงมือเลย ดูแลตัวเองได้ เพียงแค่ไม่ได้แบบ แสดงตัวอะไรมากมายนะเหมือนคนที่ออมพลังงานไว้ไว้ทำอะไรบางอย่างนะ ชอบทำอะไรที่มันท้าทายความสามารถตัวเองมากกว่าอันไหนที่เคยแบบอันเนี้ยทำมาละเบื่อนะการบ้านโจทย์เนี้ย เออคำตอบเหมือนเดิมแหละไม่เอาให้คนอื่นทำเดี๋ยวไปหาอย่างอื่นทำดีกว่าอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้ไม่ขนามือจะขิงใส่เขาก็ยังไงอยู่นะแต่มันก็ <coughs> แต่มันก็เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าล่ะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทุกการติดตาม ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์โฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้ แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มา ขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่านะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย แล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ